วิธีการแชร์ลิงก์ให้เพื่อนสมัครค่ะ ให้คุณค่ะเข้าไปที่เว็บ ออร์เดอรบูม หลังจากนั้นค่ะไปที่แท็บเมนูด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วกดคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ ให้คุณค่ะกรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์แล้วก็รหัสผ่านค่ะ แล้วกดเข้าสู่ระบบเลยค่ะ เมื่อคุณเข้าสู่ระบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณทำการคลิกที่แท็บเมนูด้านบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วเลือกบัญชีของฉันค่ะ แล้วเลือกคำว่าระบบผู้แนะนำนะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ ลิงก์แนะนำนี่แหละค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เบาๆ1ครั้งนะคะ แล้วก็กดคำว่าตกลงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คุณก็สามารถเข้ามาที่ LINE นะคะ แล้วก็กดวางลิงก์ที่คุณคัดลอกเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็กดส่งให้เพื่อนได้ตามปกติเลยค่ะ สังเกตตรงนี้นะคะ จะมีเบอร์โทรศัพท์ของคุณติดอยู่นะคะ อย่าลืมตรวจเช็คกันด้วยนะคะ